อันนี้กลับมาจากเอากุ้งไปชำแหละเนาะครับผมสาวแก่ก็สิมาก้อยไข่มดแดงเนาะครับผมมาเบิ่งวิธีก้อยนำกันครับประมาณจักครึ่งโลครับก้อยกินเจ้าของนะครับกำลังสิซอยหอมซอยนั่นใส่ห่อซอยพริกไปแล้วครับข้างใต้เนาะพริกสดแล้วก็ใส่พริก
ข้าวคั่วมาลูก
ป่นน้ำจักหน่อย
ข้าวคั่วกับปลาแดก
อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม อยู่ป่ายางเนาะครับป่ายางติดหมู่บ้านเนาะครับผมเนี่ยติดตีนบ้านเพื่อสนใจทักมาเลยนะครับเด้อขายอยู่ครับ
ข้าวคั่ว
ในละสามแสนเจ็ดพี่น้องต่อรองกันราคากันได้ครับผมทางออกทางเข้าสะดวกสบายติดถนนครับนี่นะครับผม
ผงผงนัวใส่ลงไป
ใส่ลงไปใส่อีก
อู้
ใส่ไปเลยสามช้อนโต๊ะ
ผงนัวใส่ลงไป
เจ้าเฮ็ดมาขายเฮาก็ซื้อธรรมดาแหล้วครับพี่น้องผู้ใดบ่ซื้อผงชูรสไว้ในเรือนนั่นผมบ่เชื่อ
ข้าวคั่วใส่ลงไป
ขอใส่ลงไปอีกช้อนหนึ่งขัวจะใส่หลายครับมันบ่นัวแต่ผงชูรสดอกผงชูรสใส่หลายๆเลยนัวใส่หลายแซ่บหลาย
พี่นึ่งเอาทัพพี่ให้แม่เนี่ย
ใส่น้อยบ่แซ่บเลย
ไม่มีทัพพีมีแต่อันเนี่ยวะมีแต่เขา
พอบอกพี่กินนี่จะใส่หลายครับมันเผ็ด
มันบ่แม่นบอกพี่ยายตาย
เดี๋ยวมันเผ็ดใจตายดิพี่จะตายค่อยเผ็ดดิ
ใช่ใช่ อืม
อันนี้ใส่น้ำปลาลงไปน้ำปลาก็จะใส่หลายเด้อพี่น้องมันเค็มอันนี้ปลาแดกเขาก็บ่รู้จักว่าของยี่ห้อหยังเนาะครับพี่น้องก็เห็นฉลากอยู่แต่เราบ่บอกนะครับเราบ่รู้ว่ายี่ห้อหยัง
พอไป
<laughs> ใส่ลงไปพอแล้วบักนาวโอ้บักนาวเราสิบ่ใส่เนาะครับพี่น้องขอโทษขออภัย
เอาเมียเมียใส่แล้วเนาะ
เพราะว่าแม่นเราเราเอาแม่มันใส่เนาะครับเราไปแย่ไข่มดแดงแบบอนุรักษ์เนาะครับมันบ่ใส่แป้งเนาะครับผม
กินตารางกินทั้งเฮียนซิมหนึ่งซิม
กินเบียร์บ่ได้ซื้อเบียร์ให้
ไม่ไม่
สาวแก่กำลังคนตุเละตุเละเนาะครับ
ซิมลูกชิมชิม
มันคือซิมเป็นตาย้านแท้หนึ่งลูกสาวครับบ่อยากออกกล้องครับซิมเป็นตาย้านตาย้านเพิ่นอยากเพิ่นย้านเพิ่นออกกล้องมือเพิ่นก็บ่อยากให้ออกเดะ
<laughs>
เล็บก็บ่ให้เห็น
โอเคไหมสาวโอ้แซ่บแล้วก้อยแต่อันนี้เนาะกุ้งบ่ก้อยเนาะ
โอ๊ยเราไม่กินไข่มดแดง
ป๊าดของแซ่บลูกสาวหล่าว่าบ่กินก้อยไข่มดแดงว่าซั่นครับ
ไป เอาอันนั้นมา คู่กับอันเทนั้นใส่กันนะที่เรียกให้
อันนี้สิก้อยกุ้งให้ลูกสาวหล่าครับลูกสาวหล่าบ่กินก้อยไข่มดแดงครับพี่น้อง
พี่หนึ่งเอาน้ำมาใส่นี่ให้แม่เนี่ย
ปานข้อยเป็นเด็กน้อยรถข้อยบ่กินไข่มดแดงแต่กี้เป็นเด็กน้อย เดี๋ยวนี้ผมก็อายุหลายแล้วเนาะครับ สิเข้าเลขสี่แล้วพี่น้อง
ฟ้าล่างถ้วยแอมเอ้ย
กินหยังก็แซ่บเบิด เอ้ย กินหยังก็บ่ค่อยแซ่บ
ล่างซ้ำซ้ำเด้อ
อยากกินแต่อาหารป่าเป็นคือกันบ่พี่น้อง
เปียก
อันนี้กุ้งที่เหลือจากเราเอาไปจำหน่ายเนาะครับ เราใส่ธรรมชาติพี่น้องก็เห็นอยู่เนาะครับว่าก็ถูกก็ถูกบ่ได้ถูกเยอะถูกมากมายเนาะครับแต่เราอาศัยหลายว่าเอาอุปกรณ์หลายว่าเอาเนาะครับ
นี่คือมีแต่ฝุ่นแท้
เหลือกินก็ขาย เหลือขายเราก็เอาให้พี่ให้น้องคือเก่าล่ะครับพี่น้อง สาวแกะคลิปนี้ ฝากพี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้สาวแกะนำเด้อครับคลิปนี้สวัสดีครับผมสวัสดีนะ
นี่จ้า เอาถ้วยแม่แม่เร็วๆ อู้เรียกยากค่ะมีแต่ฝุ่น